เว วิดีโอ <laughs> วิดีโอ มาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะวันนี้ สตรอเบอรี่นี่อยู่กับพื้นเลยนะ ไม่ได้อยู่ที่นั่น
หายากมากเลยแม่ หายากมากเลย
หายากมันมีแต่ใบ มันไม่ได้ปลูกอยู่กับบนรางนะ มันปลูกอยู่บนบนดินเลยอ่ะเนี่ย ลูกงามๆเนาะ เนี่ยไงสวนสตรอเบอรี่ เลาะเก็บสตรอเบอรี่แดงๆกัน มีแต่ใบ เดี๋ยวหาลูกมันก่อน ลูกอยู่ไหน ลูกไม่มี มีแต่ใบ
อยู่นี่ค่ะแม่ ลูกอยู่เนี่ย
อ๋อ ลูกอยู่นี่ล่ะ
อยู่เนี่ย โอ้ยแม่ ไม่ใช่อันนั้นเออมัน
เออ มันก็มีอะนะ แต่มันมีน้อยคนมาเก็บเยอะ แล้วมาที่หลังหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะมาช้าหรือเปล่าเนี่ย ลูกลูกมันยังไม่สุกเท่าไหร่
ถ้ามา early เกินไปมันก็ไม่สุกอะแม่
เออ ใช่มาเร็วมันก็ไม่สุกอ่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยลูกยังขาวๆอยู่เลย
คือแม่ไปทำจามดีกว่า ถ้าไม่หวานเอาไปทำจาม
ใช่ น่าได้แค่เนี้ย
ไปรวมกันดีกว่า
มันกี่ล้อแม่
Removal box is the guy gonna come get.
โอเค
โอ้โหแม่
นี่ ลูกเยอะมากเลยนะแต่
แถวเนี้ยลูกมันดีกว่านะ
แต่ว่ามันยังไม่สุกคุณผู้ชม
นี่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 ตรงเนี้ยแม่ ตรงเนี้ยมันแดงกว่า
ไหน ไหน
ปุ้ม
อืม อร่อยนะ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ มันเปรี้ยวมากเลยพี่น้อง เอ้ย มันยังไม่สุก มันเปรี้ยวเปรี้ยว
แม่อันนี้น่าจะสุกนะ อันเนี้ยสุกไหม
อืม มันต้องออกจากขั้วมันถึงจะสุก
I know.
ถ้าออกไม่ไม่ออกจากขั้วมันไม่สุก ไม่อร่อย เขาปลูกราสเบอร์รี่เยอะแยะ แต่ว่ามันเปรี้ยว ไม่เก็บนะจ๊ะ กิโลละห้าปอนด์ห้าสิบพี่น้อง อู้
เนี่ย เต็มเลยแม่
อู
เต็มเลย
้ ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา แม่หนูพูดพูดถูกถูกเปล่า
ถูก ถั่วลันเตา ยิ่งเก็บก็ยิ่งจ่าย
ใช่แม่ไปทางนู้นดีกว่า
มันคนละพันธุ์กันลูกไม่ใช่ มันไม่ใช่อันเดียวกันไปพอแล้วมันเยอะแล้ว
พอแล้วหนูเหนื่อยแล้วแม่
เนี่ยแม่ก็เหนื่อย
แต่รูบ๊อบเขาอยู่ตรงไหนอะ
ฮะ
รูบ๊อบเขาอยู่ตรงไหน
คลิปเก็บสตรอเบอรี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะคุณผู้ชม เก็บได้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ